สวัสดีครับผมอาจารย์ออสจากโอดิก้าช็อปนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องน้ำมันตัวหนึ่งสำหรับหนังฟอกฝาดนะครับที่เราเรียกว่าน้ำมัน Neastfoot Oil นะครับ ก็ Neastfoot Oil ในตลาดเนี่ยก็จะมี หลายแบรนด์นะครับอันนี้ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับที่ถือตัวนี้เป็นของ คาเดนมาตินนะครับเป็นของอังกฤษนะครับก็ ปกติแล้วน้ำมัน Neastfoot เนี่ยมันจะมีเป็นสองลักษณะก็คือเป็น compound ก็คือเป็นตัวผสมกับ Neastfoot ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนั้นเนี่ย เมื่อเวลาลงมาแล้วเนี่ยจะมีความเข้มข้นสูงแล้วก็หนังก็จะมีความเข้มมากนะครับก็ ค่อนข้างจะหนืดนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวผสมเนี่ยมันจะลงง่ายแล้วก็จะซึมง่ายแห้งเร็วกว่าตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสีก็ได้ระดับหนึ่งในการเข้ม ของหนังแต่จริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ที่เราลงน้ำมัน Neastfoot ตัวนี้เราไม่ได้ลงเพื่อแค่เข้มสวยงามนะครับเพราะว่า น้ำมันเนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือการซึมลงลงใน ในชั้นของผิวหนังเนี่ยมันก็คือการลงน้ำมันลงไปเพื่อให้หนังนี้มีความชุ่มชื่น ฉะนั้นเนี่ย หนังที่ได้ผ่านการลงน้ำมันแล้วเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะมี ไขมันลงไปอยู่ในในชั้นหนัง ในผิวหนังนะครับแล้วก็ ในสภาวะอากาศเช่นร้อนจัดเย็นจัดหรือน้ำความชื้นเนี่ยน้ำมันตัวนี้ค่อนข้างจะไป ช่วยดูแลรักษาหนังนะครับหลายคนเข้าใจว่าน้ำมัน Neastfoot ตัวนี้มันเป็นน้ำมันที่ย้อมสีตัวนี้ไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมันเป็นตัวบำรุงแต่ว่าเอฟเฟกต์ของมันเนี่ย เอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยก็จะทำให้สีเนี่ยมีความเข้มขึ้น แล้วก็มีหลายๆคนถามมานะครับว่าว่า มันเข้มได้ขนาดไหน ตรงนี้ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าหนังแต่ละตัวเนี่ยที่มาของหนังต่างกันบางตัวเนี่ยเป็นหนังเก่าเนี่ยคุณลงรอบเดียวก็เข้มแล้ว บางตัวเป็นหนังใหม่เนี่ยอาจจะต้องลงครั้งสองครั้งเพื่อจะได้ความเข้มที่ที่คุณต้องการนะครับแต่จริงๆแล้วหนังฟอกฝาดเนี่ยถึงจะจะลงหรือไม่ลงเนี่ยยังไงเนี่ยเขาก็เข้มอยู่แล้วครับเป็นธรรมชาติของหนังฟอกฝาด แต่คราวนี้บางคนลงแล้วมัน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 ไม่ไม่ติดไม่ไม่ซึมเนี่ย อันนี้คุณต้อง ลองไปเช็คดีๆนะครับว่าหนังฟอกฝาดที่คุณมีอยู่ เป็นฟอกฝาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเป็นฟอกฝาดเคลือบผิวมาไหมทำสีมาไหม ฉะนั้นเนี่ย ผลของการลงน้ำมันแล้วเนี่ยจะเข้มมากน้อยเนี่ย ออยู่ที่หนังนะครับมันจะให้เหมือนกันเป็นไปไม่ได้นะครับแม้กระทั่งสีย้อมเนี่ยสีขวดเดียวกันเนี่ยบางทีย้อมเนี่ย บางสีเนี่ยก็ ติดง่ายบางสีก็ติดยาก สีสีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอยู่หนังเท่านั้นที่มันเปลี่ยนไปตามสภาพของหนังแต่ละที่มาที่ลงฟอกนะครับก็อันนี้ก็เป็นความรู้สำหรับ เพื่อนๆที่ทำงานหนังเนี่ยก็ต้องเรียนรู้หนังสำคัญที่สุดเลยผมผม เน้นย้ำมากเลยว่าเวลาคุณทำงานหนังเนี่ยคุณยังไม่รู้จักหนังที่ดีก่อนเนี่ยแล้วคุณไปทำงานหนังเนี่ย ถือว่าพลาดนะครับพลาดพลาดในการทำงานหนังระยะยาวอาจจะรู้เห็นจำได้แต่ความลึกๆแล้ว เรื่องราวของหนังถ้าเรายังไม่เข้าใจเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ค่อยๆเรียนรู้นะครับมันก็ไม่ยาก แต่ว่าต้องยอมรับว่าหนังในตลาดเนี่ยมันก็มีเยอะมีหลายแบบหลายหลาย ลักษณะที่โรงฟอกเขาทำมานะครับแล้วก็หลาย คุณภาพด้วยนะครับอันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็น เข็มขัดที่จะส่งให้ลูกค้านะครับตัวนี้ก็เป็นหนังอิตาลีนะครับก็ ของเปลสกองเซต้นะครับก็ มีใบรับรองจากอิตาลีนะครับเป็นหนังฟอกฝาดสี่มิลนะครับ ก็เรื่องคลาสเรียนเนี่ยขอฝากนิดนึงนะครับปีหน้าเราจะหยุดก่อนนะครับเพราะว่า หนึ่งเนี่ย งานผมก็เยอะแล้วก็อยากจะพักด้วยนะครับก็ อาจจะมีหรือไม่มีผมตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าวันที่สิบเก้านี้ยังเป็นคลาสสุดท้ายนะครับก็ใครสนใจก็มาลงเรียนได้นะครับ การทำงานหนังเนี่ย ความเข้าใจอ่ะสำคัญมากกับสิ่งที่เราเห็นนะครับเราไปดู YouTube สิบรอบยี่สิบรอบเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าทำยังไงเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไงเนี่ยเราได้แค่ดูแล้วจำมาทำได้แต่พอเจอปัญหาเนี่ยหรือว่า เครื่องไม้เครื่องมือหนังผิดประเภทเนี่ยคุณจะไปต่อไม่ได้เลยนะครับผมครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ